จะดูอันนี้กว่าไหมสองไม้
เออ
สวัสดีครับทุกท่านนะครับ
สองไม้
เออเนี่ยถ้าตอนกำลังหิวใช่ไหม
ตอนนี้อยู่กับกระผมนะครับ ผมนายก้องเกียรติธรรมวงศ์นะครับ
โอ้พอดี กำลังอยากกินนะ
กับก้อง AF9 ครับ
งั้นซื้อลูกชิ้น
ค่ะวันนี้หญิงเล็กนะคะ
สองไม้เอออะไรอย่างเงี้ย
เออ
หญิงเล็กโอปอ AF9 เองค่ะวันนี้
อันนี้ก็เหมือนกัน
ก็มากับ
นี่ นี่มัน
ท่านชายก้องนะคะ
ตอนนี้ก็เน้นคำอะ
มันไม้เดียวสอง
สำหรับวันนี้เราจะเดินทางไปที่พระราชวังพารากอนแห่ง
เหมือนกับเหมือนมันจะถามอะ นี่มันไม้เดียว
สองไม้ที่ไหน
ประเทศไทย
ที่ไหนแล้วนี่
แล้วนี่
ครับผมเพื่อ
นี่มันไม้
มันไม้เดียว
ที่จะไป
เดียวสอง
สองไม้ที่ไหนแล้วนี่
ตายดีกว่า
เออประมาณเนี้ย เออ
เพื่อที่จะไปชมภาพยนตร์นะครับผม
เราเราก็ดูให้มันดีๆนี่หนึ่งไม้สองไม้เออ
อ่าเทิดพระเกียรตินะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
เฮ้ย ใช่เหรอ
เออ
ผม
ใช่ค่ะสำหรับภาพยนตร์ทั้งเก้าเรื่องนะคะก็จะมีการจัด
ใน character ในนั้นนะต้องเป็นแบบชาวบ้านเลยนะเวลา
เออชาวบ้าน
ฉาย
คุยกับ
ชาวบ้าน
ในเครือของ
เวลาคุยกับยายแบบ
เฮ้ย
Major Cineplex นะคะแล้วก็
โอ้ยยายใช่เหรอเนี่ย
จะมีการนำ
เจสินี่
ใช่อย่าง
โอ้
ฉายจริงในวันที่
นี้นะยายเลย
โกงโกงนี่หว่าโกง
หนึ่งถึงยี่สิบสาม
เออเขาขายกินกันเหรอ
อะไรอย่างเงี้ย
ธันวาคมซึ่งวันที่
เออ
อะไรก็ว่า
ยี่สิบสามเป็นวันเกิดของ
ตอนนี้ใครอะ
โอ้
โอปอเองค่ะ
Who is that?
หญิงเล็กค่ะ
อืม โอเคค่ะเรื่องเขาเขา
เขาไปกับเราหรือเปล่า
เข้ามาในชีวิตของส่วนตัวของเธอได้นะ โอเคพอแล้ววันนี้ไปดูภาพยนตร์กัน
เลิกเลิกเป็นหญิงแล้วใช่ไหมเลิกเลิกโอเค
ไปดูหนังเออเออ
จริงๆก็ฮัลโหล
คือ สังคมผู้ดีในสังคมผู้ดีในสายเลือดมันมีอยู่แล้วฮัลโหลแม่มอนนี
ฮัลโหลพี่ก้อง พี่ก้อง พอดีจริงนะคะจริงๆก็ควรจะพอได้แล้วนะคะ
่
อะไร
รำคาญ
อุ๊ย
นั่นคือตัวอิจฉา
ตัวอิจฉาในเรื่องนะคะ
ตัวอิจฉาตัวอิจฉา
ก็วันนี้เรามาที่ True Fantasia ตั้งแต่บ่ายสามนะคะ แล้วก็มาแต่งหน้าจากตอนแรกเนี่ยเป็นสาวน้อยสดใสตอนนี้กลายเป็นนางฟ้าน้อยๆในใจของใครหลายๆคนเรียบร้อยแล้ว
ถูกต้ม ถูกต้องครับ อ่ะทำไมโมตรงนั้นอ่ะสังเกตดูดีคือเราอัด Socialcam พร้อมกัน
เน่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 อันนี้เออ
เนี่ยเนี่ยอ่าเราอัดพร้อมกัน
คือเราเราจะมีสอง channel ในการเลือกรับชมนะคะจะจะเป็นในช่องทางของ
เนี่ยออกมากำลังออกแล้วแล้วเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
โอปอ AF9 หรือจะเป็นของ ดินแดน Smurf ก็ได
ครับผม
้ แต่ที่สำคัญต้องกดไลค์และกดแชร์ด้วยนะจ๊ะ
แน่นอนครับผม แล้วก็เพลงของพวกเราทั้งสองคนนะครับ
เพราะไม่ไม่ควรไม่พูดถึงนะคะสำหรับเพลงฉันคือผู้หญิงและ
ทำไมไม่พูดออกมานี่ แล้วก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
อืม
ในวันที่สองนะครับ ผมธันวาคมนี้นะครับ กับมินิคอนเสิร์ตแรกของพวกเรา
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ผมใน สิบสอง คนเนี่ยก็แบ่งเป็นแต่ละเซตด้วย
ใช่แล้ว
มาเลือกชมเลือกช็อปกันได้เลยนะครับ
อันนี้เขาเซต A
เออ ก็นี่ไงถึงถามว่าไม่นั่งหน้า
ถูกครับโอปอ
อันนี้เซต B
เหรอวะแล้วก็ยังโดดขึ้นหลัง
เอ อ
คือคือเท่าที่ได้ฟังว่าแต่ละคนจะทำโชว์ออกมายังไงเนี่ย รับรองได้ว่า เฮ้ย มันเจ๋งว่ะ
เออเจ๋งปะ
มินิคอนทำไมมินิคอนแบบเจ๋งอย่างนี้ เออ
เออ
สำหรับราคาบัตรก็สามารถสอบถามได้ทางเอ่อทางบ้านคลับของเรา หรือติดตามทาง Twitter ของพวกเรานะคะ ก็จะมีอัปเดตเรื่องราวมากมายตลอดเวลา
ครับผมแล้วก็ไปดูกันเยอะๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้ใกล้จะถึงวันรวบรวมที่จะต้องแบบว่าอ่ารวบรวบรวมว่าจำนวนคนกี่คนแล้วนะครับ เพราะว่าจะปิดขายบัตรแล้วนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ก็เดี๋ยวขอฝากอีกหนึ่งเรื่องสำหรับใครที่ใช้ True Move นะคะ ตอนนี้เพียงแค่คุณยกโทรศัพท์แล้วกด สอง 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 แล้วโทรออกบอกชื่อเพลงฉันคือผู้หญิงนะคะ คุณก็จะมีเสียงเรียกเข้าที่ไพเราะเสนาะหู
ฉันคือผู้หญิง
คือผู้หญิง I'm sensitive และอีกไม่
I'm sensitive
ไปเลยค่ะ
นานคุณก็จะได้ฟังเพลงที่ไม่จะไม่พูดออกไหม
เธอทำไมไม่พูดออกมา ออกมา
ออกไหมออกมา
ฮัลโหลเอกพี่น้ำลืมว่ะ
โอ้
ค่ะก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูตอนนี้เรากำลังเดินทางกันไปเนาะอยู่บนรถตู้
รบกวนเอกทีนึง ว่า เสื้อผ้าของน้องบางคนอ่ะที่พี่แบ่ง
อะไรอย่างนี้
ครับ
แบ่งเอาชุดคอนเซ็ปต์มาใช้อ่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเรา
มันอยู่ในห้องมันอยู่ในห้อง
ต้องไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันที่พารากอนแล้วกันนะครับ
ห้องห้อง dance อะเอกขนไปไว้ที่โต๊ะคนทีเพราะเดี๋ยวน้องกลับมาจะได้ให้ขึ้นไปเปลี่ยนเสื้อข้างบน
บ๊ายบายครับ